สวัสดีครับผม มาอยู่กับผมช่องบาฟี่สไตล์เก่าครับพี่น้องมื้อนี้พามาหาอยู่หากินที่เก่าครับ ใส่เบ็ดครับพี่น้อง แรงมากอะใส่เบ็ดครับผม มันมีหยังหาอยู่หากินกันไปครับผมพี่น้อง กับเหยื่อ ไส้เดือนครับผม มื้อนี้จะมาใส่เบ็ดครับผม สามสิบห้าหลังครับ นี่แหละพี่น้องแถวๆนี่แหละ หาอยู่หากินเนาะพี่น้องหมานไผ่หมานมันครับผม จากไหนก็ได้โตแท้ละมื้อนี้พี่น้อง สิได้หลายหรือได้หน่อยแค่นั้นแหละครับ ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปใส่เบ็ดนำกันครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วประมาณหาโมงแรงครับผม เหยื่อไส้เดือนพี่น้อง เอาเหยื่อไส้เดือนดีกว่าครับเหยื่อไส้เดือน บ่ค่อยพลาดครับผม ได้หลายปลาพร้อม ปลาดุกปลาคอ ปลาเข็งได้เบิดซุปปลาครับ เหยื่อเขียดใส่มือก้อนกะบ่ค่อยกินเด้อพี่น้อง แถวนี้บ่ค่อยกินเหยื่อเขียด เอา ไปลุยกันเลยครับผม ครับผมพี่น้อง ใส่เสร็จหมดแล้วครับ เดี๋ยวพายามจักรอบนึง แล้วก็จังเมื่อแล้วก็คืนนี้มายามอีกรอบนึงครับโอ้ยไปรอบนึงมายามอีกเทื่อนึงครับผม เดี๋ยวตอนนี้พายามจักรอบนึงก่อนพี่น้องกะประมาณห้าโมงกว่าแล้วครับสิบหกโมงนะครับผม จะเป็นสิตกดินแล้วครับ เอา เดี๋ยวพาไปยามจักรอบครับผมพี่น้องไป จักรอบก่อนพี่น้องเอ้ย อู้ ปลาเข็งครับผม ปลาเข็งหน้าพี่น้องโอ้ ตัวสวยอยู่ครับ ปิ่งแสบเลยพี่น้องปลาเข็งหน้า มันมันดี จำเจียวเอา รอบแรกตอนแรกหนึ่งแต้มครับผม รุ่นต่อครับ รุ่นหลังนี้ครับผมพี่น้องมันดึงอีกแล้ว โอ้ ปลาเข็งครับพี่น้องปลาเข็งติดหยา ดึงมาเลย นี่ครับผม ปลาเข็งหน้าพี่น้องของแสบปิ่งแสบ เบิร์ดเลยแล้วพี่น้อง มีแต่เหยื่อเบิร์ดครับผมเอาจังไหนกับจังว่ากัน คืนนี้ครับผม มาลุ้นกันครับ ปลาเข็งสองตัวพี่น้อง ตอนแรก ครับผมขอตัวกลับบ้านครับผมพี่น้อง หากินข้าวอาบน้ำแล้วจะมาลุ้นกันต่อครับผมพี่น้องคืนนี้ว่าสิมานซ้ำใดครับผมไป สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ได้เวลามายามบิดแล้วครับ เป็นเวลาทุ่ม ประมาณหนึ่งทุ่มครับ นี่หลังแรกที่ใส่ครับพี่น้อง ที่ติดปลาเข็ง อ้าวเหยื่อยังอยู่ หลังนี้ก็ยัง เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทายแต่ขั้นที่มีรุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย จะเสียเวลาครับผมไปรุ่นขั้นต่อไปเลยครับ มาเบิ้งหลังนี้พี่น้องครับ นั่นนั่น ปลายังครับผม โอ้พี่น้องปลาขาว ตกไงเลย นี่ครับพี่น้อง ปลาขาวตัวใหญ่เลย นี่แหละพี่น้องเหยื่อไส้เดือน ติด ติดหลายปลาพี่น้อง ได้ปลาหลายชนิดครับผม มาแต้มแรกคืนนี้นี่ครับผม พี่น้องผมเบื้องหลังนี่ครับ เอาคือเงียบ เมื่อกี้ยังดึงอยู่ อุ้ยพี่น้องมีตัวครับ ปลาดุกครับผม อืมตัวสวยๆปลาดุกหน้าพี่น้องเอาปลดครับผม นี่ครับผมพี่น้องปลาดุก ตัวกำลัง ปนเลยครับ โอ้โห มาแล้วพี่น้องนี่ครับผม ต่อไปครับ หลังนี่ครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ดิน ปลายังครับผม เอาพี่น้องขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ โอ้โห ปลาเข็งไงพี่น้อง นี่ ตัวไงเลยครับ อือกินลึกอีก กินลึกขนาดพี่น้องเลย กินลึกแบบนี้ก็ ตายเลยพี่น้อง นี่ครับผม ตายแล้ว มาแล้วพี่น้องโอ้ สามแต้มสามอย่างเลยครับ สามชนิด ไปครับผม หลังนี้ครับพี่น้อง ดึงแห้งครับเดี๋ยวผมลงมาเอาก่อน ปลาคอครับพี่น้อง พันปลาเขา อัพ นี่ครับพี่น้อง มันสุดแล้วครับ อ๋อ โอ้ สี่แต้มสี่ยางเลยผม สี่ชนิดเลยครับไปครับผม หลังนี่พี่น้อง ปลาอย่างนี้เนาะ อุ้ยเห็นแต่ขาวๆพี่น้อง โอ้ปลาขาวอีกแล้ว นี่ครับ ปลาขาวหางแดงพี่น้อง นี่ครับ โอ้ตัวสวยเลยครับพี่น้อง นี่ อ๋อปลาขาวสองตัวแล้ว มันหมานครับพี่น้องคืนนี้ ไปครับผม พี่น้องครับได้ยินเสียงดินครับหลังนี่ บึง ขั้นงอเลย มีตัวอยู่พี่น้องเดี๋ยวผมขอลงไปครับ ขอลงไปก่อนพี่น้อง โอ้ปลาคอใหญ่พี่น้อง โอ้นี่ครับผม สุดยอดครับ โอ้โหพี่น้องตัวนี้ เป็นกิโลครับเป็นกิโลครับมาเบิ้งครับ นี่ครับ โอ้ สำแขนพี่น้อง โอ้เกือบรุดแล้วนี่พี่น้องบึง เอาใส่ถุงมันครับ เพื่อความปลอดภัยพี่น้อง สุดยอดครับผมตัวนี้ อ๋อ อยู่ในถุงแล้ว โอเคพี่น้องโอ้โห ไปครับผมลุ้นต่อครับเบ็ดไก่สิเบิดแล้ว พี่น้องครับยางหลบมาขึ้นเบิ้งหลังนี้ครับ เบิ้งจมเลย มีโตหรือเปล่า บ่มีครับพี่น้อง โอ้ คือกินไว้แท้เอา เหยื่อใส่เดือนสิแล้วพี่น้อง ไปครับ นี่ครับพี่น้องย่างหลบมา ติดอีกแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปลาขาว โอ้พี่น้องปลาขาวมีตัวสวยๆเลยครับนี่อุ้ยตกแล้ว นี่ครับยังอยู่ นี่ มีตัวงามๆเลยครับพี่น้อง ปลาขาวหางแดงนี่พี่น้อง ได้สามตัวแล้ว เอา เดี๋ยวเก็บครับพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องย่างหลบมากกับ ย่างหลบมากกับดินนี่เลยพี่น้องนี่ โอ้ โห ปลาเนื้ออ่อนครับผมโอ้ ได้หลายปลาครับพี่น้องมือนี่ ได้ปลาทุกชนิดเลย นี่ครับพี่น้อง มือนี้ได้หลายปลาครับ ได้ซุปปลาพี่น้อง นี่ปลาเนื้ออ่อนครับ โอ้เป็นกิโลพี่น้องเอ้ย ไปครับผม สรุปผลงานกันรอบแรกกันครับ มาผมสรุปผลงานรอบแรกกันครับผม อันนี้ปลาเข็งเต็มตอนแรกสองตัว โอ้ ตัวงามครับพี่น้อง ได้ปลาหลายชนิดครับ โอ้ปลาเข็งใหญ่ตายซ้ำพี่น้อง นี่ โอ้ปลาคอนี่พี่น้องเอ้ย ยานหลุดนะนี่พี่น้อง โอ้เพีย สำแขนเพีย ไงครับพี่น้องตัวนี้ ไป โอ้ เนี่ยพี่น้องปลาขาวไง มีตัวงามครับ ได้สามตัว นี่พี่น้อง มีตัวงาม นี่แหละซุ่มพวกแม่ใหญ่เพิ่นมาตกปลาเพิ่นก็ได้ได้ปลานะพี่น้อง โอ้ปลาดุกครับ นี่ปลาคอกันพี่น้องรุ่นรุ่นกลางกลาง ปลาเนื้ออ่อน เค็งหน่อย อืมพี่น้องหลายเติบรอบแรก ไปครับผม พักใจมาครับพี่น้อง เบิ่งเหยื่อก่อน เหยื่อก็จักสิได้สามรอบปุ๊บพี่น้องว่าจิรุ่นจักสามรอบครับ ถ้าบ่ได้ก็ เป็นจังหวะกันเนาะพี่น้องเอ้ยไปพักใจมาครับผม มาครับผมรุ่นเบ็ดรอบสุดท้ายพี่น้องเหยื่อบ่พอครับ เหยื่อเหลือน้อยเดียวครับ มารุ่นรอบนี้รอบสุดท้ายพี่น้องก็ ปุ่นละอีกรอบหนึ่งก็ตอนเช้า เอ้า หลังนี้ติดพี่น้องติดติด ปลาเนื้ออ่อนอีกแล้วครับผม หรือว่าปลาเสื่อม แล้วแต่ ท้องถิ่นเนาะพี่น้องนี่ครับ รอบสองก็โอเคอยู่พี่น้องนี่ นี่ครับผม ปลาเสื่อม ปลาเสื่อมปลาเชื่อมหรือว่าปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง ก็สิเอื่นประมาณนี้แหละครับ ตัวแรกรอบที่สองครับผมเอา ลุยต่อครับลุยต่อ หลังนี้มีดึงครับผมพี่น้อง โอ้ ปลาเข็งครับผม ปลาเข็งมีตัวยังไงเลยครับนี่ กินเลิกกินนะ อุ้ย เสียงปลาดินพี่น้อง นี่ครับผม สองตัวแล้วไปครับพี่น้องมีเสียงดินทั้งบุญ หลังนี้หรือเปล่าครับพี่น้อง โอ้โห ตัวนี้นะครับพี่น้องเสียงดินตัวนี้ โอ้โห โอ้พี่น้อง ได้อยู่ครับนี่ โอ้ เกือบตกน้ำพี่น้อง เกือบหลุด เอา สามตัวแล้วครับผม พี่น้องเบื้องหลังนี่ครับ นี่ครับ อูดไปแล้วครับพี่น้องอู้อู้อู้ เดี๋ยวพี่น้องขอตั้งกล้องนะครับพี่น้อง ขอตั้งกล้องครับพี่น้อง น่าจะเป็นตัวใหญ่ โอ้ยพี่น้องปลาดุกปลาดุก นี่ครับ ปลาดุกอุ้ยพี่น้องโอ้โหตัวใหญ่เลย มาเบิ่งน้ำกันครับ นี่ครับผมพี่น้อง ปลาดุกอุยครับนี่ตัวเหลืองๆนี่ปลาดุกหน้า โอ้ยหมานครับพี่น้องคืนนี้หมานแท้ครับ แต่ว่าเหยื่อสิเบิดเหรอเสียดายนะพี่น้อง บ่มีหมกคุดซ้ำ อืม มันหมานผมพี่น้องไปรุ่นต่อครับเบ็ดไก่สิเบิดแล้วครับผม รอบนี้ได้สี่ตัวครับผมพี่น้อง ปลาดุกหนึ่ง ปลาเสื่อมหนึ่ง ปลาเข็งหนึ่งปลาคอหนึ่งครับได้สุกป่าเลยครับ สี่ตัวสี่ชนิด <coughs> นี่ครับผม ปลาดุก ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ปลาเข็งก็มีแต่รุ่นๆนี่พี่น้องสามนิ้วเว้ย ปลาคอตัวกลางพี่น้องนี่ ประมาณสี่ห้าตัวโลครับตัวนี้ แล้วก็ปลาเสื่อมพี่น้องโอ้ได้ปลาหลายชนิดครับ ถือว่า หมานครับพี่น้องคืนนี้ แต่ว่ามันบ่มีเหยื่อพี่น้อง ครับผม จังไดก็ คืนนี้พี่น้องเหยื่อเบิดแล้วครับบ่มีหมองคุดเลยครับ ปลากำลังกินดีเลยแต่ว่าก็ ฟ้าก็ แบบแบบอยู่ทางพุ่นย่านฝนสิตกนำครับ เอาจังไดก็เราลุ้นน้ำกันอีกเทื่อนึงพี่น้องมื้ออื่นเช้าครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ มีผลงานมาฝากพี่น้องอยู่พี่น้องนี่ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้องฝันดีสุภูสุคนครับผม เจอกันใหม่มื้ออื่นเช้ามาลุ้นมากู้มาเก็บเบ็ดนำกันครับผมสำหรับคืนนี้ขอลาไปก่อนครับผม เจอกันมื้ออื่นเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม มาเก็บเบ็ดครับผมพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เมื่อคืนก็ได้ไปหลายโตแล้วพี่น้อง เช้านี้สิมานบ่ ไปลุ้นกันครับผม กูมาซี่หลังแล้ว ยังเงียบอยู่ครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวทายแต่ว่าคันที่มีรุ่นนะครับ พี่น้องหลังนี่ ติดครับผม ปลาเนื้ออ่อนว่าปลาเสื่อมครับผมนี่ ติดจนตายเลย นี่ผมพี่น้อง เงียบเลยตอนเช้า เหยื่อใส่เดือนสิเลยพี่น้องต้องย้ำตลอด เอาเดี๋ยวผมเก็บก่อนครับ หลังสุดท้ายแล้วครับผมพี่น้อง โอ้โห พันปลา บดติดครับผมพี่น้อง บรรยากาศเศร้าๆพี่น้อง สดชื่นครับ ฝนบ่ตกช่วงนี้ ฝนน่าสิเบิดแล้ว พี่น้องได้แต้มเดียวครับตอนเช้า เหยื่อใส่เดือนกะประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ้า โดนๆมาเบิงมันก็สิ ขาดเบิดพี่น้องมันสิหลุดเหยื่อใส่เดือนบ่คือเหยื่อเขียดครับ เอาครับผมพี่น้อง จังไดก็ ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชม แล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันครับ รับเช้าๆนี่ก็ได้โตเดียวพี่น้อง จังไดก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับพี่น้อง เพื่อรอรับชมคลิปต่อๆไปครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับพี่น้อง คอมเมนต์ทักทายกันครับผม สำหรับเช้าๆนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมพี่น้อง ได้แต้มเดียวครับผม จังไดก็ สวัสดีทุกๆคนนะครับพี่น้อง ขอบคุณ ทุกๆคนหลายๆครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ได้จำนี้ครับผมเมื่อคืนก็ได้ไปหลายตัวอยู่ เอา ขอบคุณหลายๆครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ